สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำลาบปลาหมึกค่ะ อันนี้ปลาหมึกเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็เอาลงนะคะ เราก็ต้มน้ำก่อนค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อความหอมค่ะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ลวกนานๆเดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ หมึกเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เราตักขึ้นเลยนะคะ แก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาน็อกน้ำเย็นกันค่ะ น้ำเราก็เย็นจัดค่ะ ใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ จะมาน็อกให้เพื่อความกรอบนะคะ ทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ นาทีค่ะ หมึกเราก็ได้แล้วนะคะ สามถึงสี่ นาทีแล้วค่ะ แล้วก็มา ตักใส่หม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลาบกันเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาว ใบมะกรูด หั่นฝอย หอมแดงซอย ต้นหอม สะระแหน่ ถ้ามีผักชีก็ใส่ผักชีด้วยนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ ตามใจชอบค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เราจะใส่ปลาร้านะคะ ลาบเราจะใส่ปลาร้าค่ะ ลาบหมึกวันนี้เราจะใส่ปลาร้าด้วย ใส่นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะ ผงนัวค่ะ นิดหน่อย จะใส่น้ำตาลก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราขอนิดเดียวค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ไม่ต้องเยอะ ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ทำกินที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดจานกันเลยค่ะ เราจะมาจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลาหมึกแบบยั่วๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาโรยพริกพริกทอดนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วก็หอมเจียว โรยหน้าไปค่ะ บ้านนี้ชอบกินหอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วกระเทียมเจียวค่ะ แบบลูกสาวอีสานพากินค่ะ ลาบ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตา ไปกินกันเลยค่ะ